เหนื่อยใจจริง こんにちは皆さんวันนี้อยู่กับ Fiat Ribber Channel นะคะกับเกม Five Nights at Freddy's 2นั่นเอง แล้วก็จะมีคนมาบอกว่าภาค1ภาค3ยังเล่นไม่จบมาเล่นภาค2แล้ว วันนี้แล้วก็มีผู้ช่วยนะคะ คนหนึ่งซึ่งก็คืออายของเรานั่นเองนะ
Hi
Hi Hi 皆さん แล้วก็จะมา new game กันใหม่นะคะ หลังจากที่ทดลองเล่นไปถึงคืนที่3
เมื่อยไหม
ไม่เมื่อยชินแล้ว
เออโอเคงั้นทำต่อไป
แป๊บนึงนะ ขอขยับหน่อย
โอเค
ขยับมา
อืมแค่นี้ยังต้องให้ติดหน้าจออีกเหรอแค่นี้ก็ติดหน้า
Grand Opening Grand Reopening ยังอ่านไม่จบก็เปลี่ยนหน้าจอซะแล้วค่ะ อายกดไฟเก็บตัวกดไฟฉายลูก เฮ้ยค้าง เฮ้ยโหลดโหลดโหลดดื้อดื้อดื้อเดือโอเค ทำไมไม่ค่อยมีเสียงเลยวะ โอเค
ขอทดลองกดไฟหน่อยนะ
กดดิ
โอเคเปิดโอเค
กดหน่อย จ๊ะเอ๋ นี่ไงคิดถึงไหม คิดถึงไหม
ไม่น่ากลัวว่ะ
แล้วแต่ปิดเดี๋ยวไฟฉายหมด แล้วก็ฟังเขาพูดไปนะคะ มันเราไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น มันดูมืดๆเนาะ ไม่เท่าไหร่หรอก
อืมไม่ต้องมีลมพัดก็ได้นะ
นี่ นี่ห้องอะไรอะ อ๋อ ห้องแมงเกิล เราต้องตรวจสอบแมงเกิลไว้ตลอดนะคะ ลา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  นี่ไงที่บอก
เออเคยดูแล้ว
ว่าต้องใส่หน้ากาก ภาคหนึ่งนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
ภาคหนึ่งยังไม่เคยดู
ยังอยู่กันครบว่ายังอยู่กันครบ มันดูหน่วงๆหน่อยเนาะ
จะคิดว่าเป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักเข้าไว้
คิดไว้ว่ามันคือ fan art เว้ยแฟนที่ fan art ว่าเป็นแบบคนอะหล่อๆอะ
เฟรดดี้กับไมค์
ไหนสัตว์ตอนนี้เราเป็นเจเรมีเว้ย
มันเกี่ยวกันไหม
ภาคหนึ่งเราเป็นไหม คือต้องดูสับ เสียงแมงเกิลยังอยู่ป่ะเนี่ยเปิดไฟฉายดิ โอเคแมงเกิลยังอยู่นะคะ
โอ้โหหลบมุมอยู่ขนาดนั้นด้วยเหรอ
มันมืดอะเข้าใจปะ ลองฉายไฟฉายดิไอเดี๋ยวฟ็อกซี่วิ่งมาตกใจกรี๊ดสองคนนี่ตายหาเลย คืนแรกนะ เคยเจอนะฟ็อกซี่มาเนี่ย เด็กเด็กเด็กเป็ดเว้ยเด็กเป็ด <laughs> บอลลูน
เนี่ยที่บอกบอลลูน เห็นมันสีคล้ายๆบอลลูนก็เลยเรียกบอลลูน
ก็ชื่อบอลลูนนั่นแหละบอลลูนบอย
ดูไม่ได้เป็นบอย
เห็นมีคือเห็น fan made นะว่าตรงใต้โต๊ะเราจะมี Balloon Girl อยู่
ตอนแรกที่ดูเห็นมันโผล่มาฝั่งนี้ ตอนนั้นฟอสซี่ก็โผล่มา
เด็กเป็ดจะเอาไฟฉายเราไปนั่นเองนะคะ ทำให้เราไม่สามารถเปิดไฟฉายได้ 3 นาทีแล้วไอ้สัตว์
เลิกพูดเดินมารำคาญ
นี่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 เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วกล่องเพลงเริ่มไปแล้ว เอาคลิกไม่โดนอีก กล่องเพลงเริ่มแล้ว
ทำไมหน้าจอมันลายๆคิดไปเองหรือเปล่า
ไอ ฉาย โอเค
เดี๋ยวโปรเธอเพิ่งมาตอนนี้ยังไม่พร้อม
หน้าจอมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ มันเป็นเหมือนมันเริ่มเก่าแล้วอ่ะ มันเริ่มเก่าแล้วอะไรประมาณเนี้ย
มันตกใจตอนเปิดมาหน้านี้มันยังไม่อย่างนี้เลย เฮ้ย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 เปิดไฟฉายไหม
บอนนี่
เปิดเถอะ
บอลบอลไปไหน เปิดดิไอ เปิด
โอ้
น่ะทำอะไรคะทำอะไร รักกันขนาดนี้ก็ไม่ต้องมา
กีตาร์ โอเบส
เขาจำได้ว่าบอลบอลจะมาฝั่งนี้
นี่คือข้อเสียของภาคสองคือไม่มีประตูปิด
ให้ใส่หน้ากากอย่างเดียว ใส่หน้ากากแล้วเราจะรอด
แต่ฟอสซี่ไม่รอด
ฟ็อกซี่กับพับเพดอะ อย่าหวัง
ฟ็อกซี่อยู่ส่วนไหนอ่ะ
ฟ็อกซี่มันไม่สามารถเห็นได้เว้ย
เดี๋ยวแอบในร่องลึกนะ
ฉายดิ
ลง
ฝั่งนี้ ยังไม่มา สงสัยอยู่ห้องเดิม เฮ้ย
เฮ้ยบันนี่โอ้โห
อือหือเต็มหน้าเลยสัตว์
บันนี่ตานาย
เฮ้ยตกลงนายเป็นผู้หญิงผู้ชายอะชายดิ
เวฟ เวฟ
เป็นผู้หญิงผู้ชายกันแน่วะ
ถ้าฟอสซี่มานี่มีเสียงเดินไหม
อย่าแกล้ง ไม่มี เด็กบอลลูนยังไม่มามันต้องห่วง
คือถ้าเกิดว่าเปิดก็มาที่นี่ก็แห่เต็มเต็มหน้านี่
อาย
โอ้โหโอเคย้ายที่ละย้ายที่ละ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่อท่อท่อฉาย มุดท่อหาพ่อง มุดท่อหาพ่องเหรอ มึงมุดกูตบ ใช่ใช่ใช่ คลิกคลิกคลิก โอเคยังอยู่
โอเคบอนนี่ยังอยู่
เงียบฉายดิ
ไม่ค่อยพูดบอนนี่
โอเคพี่หมียังไม่มา
โอ้เอออุ้ยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาคิดอะไรแป๊บๆคิดเองโอ้คิดเอง กดดิ
บอนนี่ยังอยู
เฮ้ยยังอ่ยู่ตี 3เองนะเว้ยทำไมพวกนี้แม่งชอบโผล่มาตอน
โอ้แบตลดเป็นหนึ่งแล้ว
แบต ชิก้าหาย
โอ้
จ้าเอ๋
เฮ้
นี่มันมีปากคนอยู่ดูดิดูดีดีดิดูดีดี
เฮ้ฟันเหรอ ฟันเหรอโอ้หัวมันสับปะรดเลย
มันล้อป้อง ชิก้านี่มันมีพี่คนนึงเขาไปทำเป็นอนิเมะนะ ฉายดิไอ
วันนี้ยังอยู่
<sighs> นี่คือ อันนี้เราแม่แบตอะไร แบตไฟฉายใช่
ไฟฉาย
อย่าใช้เยอะเว้ย เปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคยังอยู่
เริ่ม
โอ้โหชิก้า
เดี๋ยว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 ต้องเรียกว่าทอยชิก้าเว้ย
โอ้ของเล่นชิก้าโอ้ชิก้าคนเลยอ้า อย่าสนใจนะ
ฉาย
โอ้
ฝั่งเนี้ย ยังไม่มา
เฮ้
เดี๋ยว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 ชิบหายแล้ว
ได้โปรดเถอะทำไมเสียงมันเริ่มไกลๆขึ้น เฮ้ย
เดี๋ยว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 นะ อย่าบอกนะว่า
เข้าไปดูในท่อได้ไหมดูอีกที เฮ้ยยังอยู่
กูว่าแล้ว
ดูบอลดูอุ้ย อุ้ยอุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาจ้าเอ๋
อุ้ย
เฮ้ยเรารักนาย
เฮ้ เฮ้ไฟฉายเปิดไม่ติด
เปิดดิ ใส่หน้ากาก
เฮ้อ้าวมาแล้ว
ใส่หน้ากากมันจะฉายไม่ได้เว้ย
อ้าวเฮ้ไม่มีอะไร โอ้โห
ตี 5เองโอ้คืนแรกชิวๆโอเคแมงเกิลยังอยู่ ฟังเสียงเอา หมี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 ฉายฉายฉาย
เฮ้
หมีหาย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 
เราจะมาดูในห้องนี้ทำไม
หมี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 อยู่ไหน กดต่อ ไปยุ่ง
โอ้ยา
ไอชิป ชิต
จะส่งไฟตรงนี้ก็ดู
กดใหม่ดิ
แฮ
นั่นไง่ว่าแล้ว
ไปดิ
ไอซอง
โอ้
อย่าส่องช่องนี้
ย เผื่อกี้แอบ สะดุ้งเลยนะ
เราต้องฝึกไว้ฝึกมือไวไว้ กดดิ
โอ้โหเหมือนเข้ามาใกล้มากขึ้น
นั่นไงว่าแล้ว เป็นไงคะท่านผู้ชมคะ พวกเราทำสำเร็จอีกแล้วค่ะ
คืนที่เท่าไหร่นะ
ไปคืนที่สอง คืนที่สองนี่
น่าภูมิใจไหมแค่คืนที่สอง
รอดูคืนสามนะลูกนะ
ฟอนซี่มาใช่ไหม
คืนสองก็มา ต้องรีบฉายอะอาย
คืนสองเรายังไม่โดนอีก
โดนแน่ๆ
ก็มากี่คืนสองไม่ใช่เหรอ
ครั้งที่แล้วเขาโดน เมื่อกี้คืนหนึ่ง ฉายดิ คืนหนึ่งพวกทอยจะมาอย่างเดียว
โถสอบกระจอกผมไม่กลัวหรอกนะ
เขาต้องดูแมงเกิล ฉายดิไอ
ไอตัวสีขาวคืออะไร
แมงเกิล รุ่นเฟด
เกี่ยวด้วยใช่ไหม
รุ่นฟ็อกซี่รุ่นใหม่ฉาย
มันเกี่ยวด้วยใช่ไหม
เป็นผู้หญิง โดนตัวนี้โดนแบบ นึกสภาพมาห้อยหัวอยู่ตรงเนี้ย
แหม
ซึ่งเขาเล่นไปแล้วเขารู้สึกเขารู้ดี
รอดใช่ไหม ถ้าบอกว่าใส่หน้ากาก
รอดพองดิ ไม่รอด ตายอย่างเดียวอะ ไอ้ฉายฉายฉายเขาต้องดูพวกรุ่นเก่าด้วย
รุ่นเก่าก็ไม่
ยังไม่หาย ถ้ารุ่นเก่ายังไม่หายก็ถือว่าเขายังชั่วหน่อย
ฟอซี่อย่าพึ่งนะ
ฉายฉายฉาย ไอ้
อะ
ฉาย โอเค เขาจะได้ไม่ต้อง
อย่าเสียงอย่าพึ่งเสียงอย่าพึ่ง
เสียงแมงเกิลไว้เสียงแมงเกิล
มันเป็นไหนวะ
ไอตัวขาวๆเมื่อกี้นี่ไง
โอ
เริ่มแล้วนี่ไง้ เริ่มมาแล้ว
โอ้แม่เจ้า
แมงเกิล คืนสองแมงเกิลเริ่มบุก ฉาย
ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ไปแล้ว โหให้มึงโกรธแค้นมึงยามม่วงก็เรื่องของมึงดิวะยุ่งเหี้ยอะไรกับกูเนี่ย บอลนี่ยังบอลยังอยู่ กลัวเหี้ยอะไรไม่ก็กลัวบอลบอลเนี่ย มาหาพี่ เอ้ย นัดเริ่มแล้ว
อะไร
บอลลูนหาย
โอ้
บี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 ไอ้เหี้ยตกใจ
โอ้โอ้
จะกดไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
อาย
เสียงอะไรอีกข้างหนึ่งไม่ยอมมันอยู่
อาย กดดิ
อืม อืมอืมวันนี้อยู่นี่
อีเหี้ยบอลบอล แมงเกิลหาย
โอ้โหชิก้า
แมงเกิลหายฉายดิ
ไหน
ถ้าไม่อยู่
ไหน
สัตว์เย็ดแม่
โอ้เสียงอย่าเพิ่งเสียงอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวบอกนะว่า
ไม่นะอย่า
เฮ้ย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 
หัวใจ
ลักกี้จ๋าฉายดิ
หัวใจหัวใจมัน
เชียเริ่มมาแล้ว ฝั่งนี้มายัง ยังไม่มา ฉาย อีเฮียฟ็อกเฮียฟ็อกซี่จ๋าถ้ายังรักกัน
ฮะ ปุ๊บยังอยู่
เงียบๆไว้ค่ะเงียบๆไว้ ไปแล้วฉาย
อืมจิกะ
โอเคนี่มาแทนฉาย ยังไม่มา ฉาย คือคืนสองนี่ต้องทำเป็นระยะระยะแล้วระวังแบตไว้ให้ดีๆด้วย
ได้โปรดอย่าทำร้าย
ตีสองแล้วแบตหมดเราไปอันนึงแล้ว อายฉายดิ
เฟดดี้
แล้วเป็ดหายฉาย มันมืดอะมันมืดอะมันต้องฉายอะ ตัวนี้ยังเหมือนเดิม ได้ยินเสียงเหมือนใครมันจะมุดท่อ
เฟดดี้ยังอยู่
เฟดดี้ไม่ค่อยยุ่งกับพวกเราเท่าไหร่ แมงเกิลแน่ๆไม่ใช่เอ้ยบอนนี่มาก่อนได้ไงวะแมงเกิลอยู่มาก่อนไม่ใช่หรอ
โอ้โห
หรือเป็นเพราะเราส่อง
อุ้ยอะไร
ฉายดิ
เฟดดี้ยังอยู่บอนนี่
กูว่าแล้วว่ามึงต้องมา
ไปเถอะไปเร็วเถอะไม่อยากเห็นหน้านาย
เร็วๆกูส่องไฟฉายไม่ได้ ฉาย
เฟดดี้ยังอยู่
อาย โอเคแมงเกิลไม่ขึ้นมา อันนี้มันห้องนี้ไม่ต้องฉาย
เออลืม มันไปเองอะ
มันจะเป็นอย่างนี้โอเคมาสองตัวเลย
โอเค อีตัวนี้เกี่ยวไหม
ตัวนี้สามารถตายได้เร็วขึ้นนะฉาย
เฟดดี้นายใกล้ไปแล้วนะ
ทอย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 ไม่เอาเราไม่เล่นทอย
นี่
พวกทอยเนี่ยขยันมามากเลย ฉายดิ
เออลักกี้
บอนนี่มาอีกแล้ว อีห่าโก้
โก้ โก้ จักจี เฟดดี
ตาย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 
้
รอด
ไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วห้อยหัวนะ
ได้ไงวะ
โอ้โห
ฟ็อก ฟ็อกซ์ฟ็อกซ์ พี่ฟ็อกขา
บอกยังอยู่
จอง อีกข้างนึง
ได้โปรด
ดอกทองดอกเป็ดดอกสดดอกเหี้ยดอกทองดอกเป็ดดอกสดดอกเหี้ย อีเหี้ยอีเหี้ยเป็ดมึงเล่นกับกูใช่ปะฮะมึงจะเล่นกับกูใช่ปะ มึงจะเล่นกับกูใช่ปะ
ท่านผู้ชมคะ
ฮะอีเหี้ยเป็ด
พวกเราไม่คิดเลยว่าชิก้าจะทำร้ายเราขนาดนี้
มึงเป็นผู้หญิงเหรอฮะมึงเป็นเป็ดหรือเป็นไก่บอกกูมา ฮะ ฮะเป็นเป็ดหรือเป็นไก่
จะลองฟันออกให้หมดเลย
เหี้ยกูจะเอาฟันออกให้หมดฮะมึงจะเป็นอะไรกันแน่ฮะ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 
ให้ฟันแม่งออกหมดปาก
ฮะ ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยค่ะ ต้องกดเอง
โอ้ย
เดี๋ยวโอเค แมงเกินถ้ามึงไปกูตบ
หายใจไม่ทั่วท้องเลย
เอาปะล่ะเล่นในโทรศัพท์คืนแรกกูโดนชิก้ากระโดดใส่ มัวแต่เมอไง
ไม่เอาจะโทรศัพท์ร้อน
ต้องพยายามกดกดกด เราต้องให้เพื่อนมีส่วนร่วมในการเล่นนั่นเองนะ เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยตกใจกันกูด่าซะไม่เหลือเลย
ไม่ต้องสนใจพวกเราค่ะสนใจเกมไป
เป็นเด็กปัญญาอ่อน
พวกเราแค่ตัวประกอบอุ้ยโทษ เบสกับบอลยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่
โอเคชีก้ายังอยู่
แมงเกิลยังอยู่
ชีก้าถ้าเกิดว่าคราวนี้มาอีกเราฟันออกให้หมดเลยนะ
ปรากฏคือบอนนี่มา เฮ้ยบอนบอนเราเป็นเด็กใสๆเว้ย fan art ว่าเฮ้ยเขาจะคอสบอนบอนอยู่
มันเกี่ยวกับมีคอสเกมอยู่มาคอสเพลย์ตอนนี้
เฮ้ยของเขาเว้ยในเพจเขา Cat Game and Cosplay
โอเคค่ะชื่อเพจใช่ไหม
คำอธิบายเพจ
เออเล่นไป
ชุดมีดาเลตั้ง 4,000
เฮ้
เดี๋ยวมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะมึงอะ
โอ้เวลาผ่านไปเร็วหน่อยก็ดีนะ วันนี้
ต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ แฮ่
ชิก้านี่น่าจะเป็นผู้หญิงนะเห็นมีขนตาด้วย
ผู้หญิงดิ บอนบอนนะไม่แน่ใจเพศแต่กูว่าเป็นผู้หญิง
ผู้ชายว่าผู้ชาย
เอ้ยบอนบอนนะเป็นผู้ชายเนี่ย
เฮ้
คือมีแต่คนบอกว่าพวกนี้มันเป็นผู้หญิงผู้หญิงพ่อ
โอ้ชิก้าชิก้า
แมงเกิล
ชิก้าด้วยอะเฮือ
เริ่มแล้ว
โอ้ชิก้าหาย
ไอ กด
ทำไมกดอุ้ย
แมงเกิล ไอ
วันนี้วันนี้
ไม่
ยังอยู่
แมงเกิลหาย
อยู่ไหน อยู่ไหนเอากดไม่ได้ คนนี้ยังอยู่โอ้ย โอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้าโอ้
มาแล้วใช่ไหม เอ๊ะเดี๋ยวออกไปวะ ไม่รู้ว่ากูจะใครอ่ะ
วันนี้
คะ คะ อายเล่นก่อนได้ไหม วิถ้าเล่นมือเดียวก็เล่นไม่ได้นี่หว่า
อะไรเนี่ย
มะม่วงเหรอ
เกม
ไม่กินนะ
อ๋อ
ไม่แล้วเหรอ
เนี่ยถามว่ากินมะม่วงเปล่าเหรอ
มะม่วง มึงลืมฉายไฟเหรอไอ้สัส ขอจบก่อนนะคะ ขอจบก่อนนะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวกับชีวิต ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ さよなら。